สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็ มาช้านะคะพี่น้องจ๋าไม่ได้ลงแนวทางให้เลยเนาะ ฝนตกแรงนะคะ ฝนเพิ่งซาเนาะก็เพิ่งได้ทำคลิปนะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่เก้านะคะ เรามาดูผลของวันที่แปดกันก่อนนะคะ อ่ะของวันที่แปดนะคะ แอดให้เด่นไปที่เก้า สอง แล้วก็สี่ วิ่งรูดที่เก้านะคะ ผลที่ออกนะคะ น้อยเฉพาะกิจดูพี่น้องจ๋า สองเก้าสี่ มาทั้งสามตัวเลยนะคะ ตรงตัวเด่นนี้เป็นสามตัวได้เลยนะคะ อ่ะ เก้าสี่ เด่นที่เก้ามาวิ่งรูดที่เก้ามา เก้าสี่ เข้าไปเนาะ ส่วนล่างแอดหลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ สองศูนย์ศูนย์ สองมาหลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋านี่ก็สองมาหลักร้อยเช่นกันนะคะ แล้วก็ล่างสองสี่นะคะ สองสี่ก็มาทั้งสองแล้วก็สี่นะคะ ส่วนน้อยๆปกตินะคะ สองสองสี่ สองมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า สองสี่สองเด้งด้วยเนาะ สายวิ่งสายรูด เฉพาะกิจมาหลักร้อย พิเศษมาหลักร้อย ล่างมาด้วยนะคะ พี่ พี่น้องจ๋าพิเศษเนาะ แล้วก็ปกติมานะคะ อ่ะ ปกติล่างนะคะ หกเก้า แอดมีเก้าหกเนาะ มาในตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่างนะคะ วี ไอ พี ศูนย์ห้าศูนย์ ล่างสามศูนย์ อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะ ไปตามต่อกันของวันที่เก้านะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ แอดคำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะถ้ามีตัวที่ชอบที่เหมือนกันก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่ะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดก็จะมีห้าเนาะ มีเก้า แล้วก็มีแปดนะคะ มีห้า มีเก้า มีแปด แอดจะวิ่งรูดที่แปดเนาะ พี่น้องจ๋า ถ้าพี่ๆไม่ชอบก็นำห้ากับเก้าไปพิจารณา พิจารณาดูนะคะ อ่ะ แปดก็จะมีแปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้าเนาะ อ่า มาดูกันนะคะว่า แนวทางที่แอดเน้นจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ ฝนยังไม่หยุดดีนะพี่น้องจ๋ายังปล่อยๆอยู่นะคะ ทางอื่นตกกันบ้างไหมเนาะพี่น้อง อยากให้ไปตกต่างจังหวัดจังเลยเนาะ ข้าวนาข้าวแห้งหมดแล้ว สำหรับตัวที่แอดเน้นมาดูกันนะคะ สำหรับแปดที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะคะ แปดหก อ่า แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ อ่า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็ จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้เนาะ แนวทางในกลุ่มก็มีหลากหลายแนวทางนะคะ วันนี้แนวทางเลขธูปปังอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเลขธูปปังทุกๆวันเลยเนาะ ทั้งฮานอยทั้งลาวห้าลาวเนาะลาวห้าลาวของแอดก็คือลาวสตาร์ ลาวอ่า วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสามัคคีนะคะ แล้วก็ลาวลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ วันนี้ปังตั้งแต่ฮานอยถึง ลาว สามลาวสี่ลาวสามสองสองเด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋ารอบสุดท้ายก็มาเนาะ อ่ะ สนใจทักทายได้นะคะ ติดตามในกลุ่มนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปเนาะ อ่ะ ก่อนออกไปนะคะ แอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มี อ่า เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆทุกๆวันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ